พิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคือดีอยู่เจเชาแท้นี่คือย่านแท้นี่บ่อายบ่อายอ้ายเพิ่นบ่ หึ
เสาสิบสองต้น
แต่อันนี้บัดบัดทาสีเฮาก็สิเอาสีบัว
หน้าสิบห้า อ่าฮะ
สอน
ถ้าถ้าเสาถ้าสีบัวอีก
เลย
ถ้าสีชมพูต้องเลย
เลย
เออโธ่เนาะว่าผู้สาวดีแล้วอันนี้เนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาอีกวันนี้พู หามสาวน้องเตี้ยลงมาแต่รถได้พี่น้องเอ้ยเนาะอืม ความฝันเป็นจริงแล้วน้องเตี้ย สบายดียุ้ยล่ะ
สวัสดี
โดยเป็นไงดีใจบ่เห็นสาวเลย
เลย
ดีใจ <laughs> โดยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาอีกบัดนี้คนเสาลงแต่รถพี่น้องเอ้ยเนาะเสาเฮือนของน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอาเสาก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ เสาไม้ตามมาหลัง <laughs> เห็นนะบ่แบบเฮือนน่ะเฮือนเจ้าก็สิเป็นแบบซี้แล้ว เป็นแบบคือเฮือนเอื้อยหมู่ เฮือนเจ้าก็เฮ็ดทรงแบบนี้นะนี่ มักบ่ทรงแบบนี้
เลย
โดยมักอยู่เนาะ
เลย
<laughs> เพิ่นว่ายังบ่เคยเห็นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพ่อๆกับแม่น้องอนนท์ เปิดภาพมากัด คนเสาน้องเตี้ยลงแต่รถพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ นับเบิ่งอยู่ครบอยู่บ่อีหล่ะ ครบอยู่บ่นับเบิ่งอยู่หะ เพิ่นมาส่งครบอยู่บ่ บ่ครบละทวงเพิ่นตอนนี้เด้อืมเพิ่นเมื่อน่ะทวงบ่ได้เด้ บ่แสนเว้าว่าจักต้นก็บ่แสนเว้า
สิบสอง
สิบสอง
โดย
นับเบิ่งอยู่ครบบ่ บ่ครบแล้วทวงเพิ่นทวงเพิ่นบ่ได้ถ้าบ่ครบเออเพิ่นเมื่อน่ะทวงบ่ได้เด้บาดนี้ <laughs> เออครั้งแรกพี่น้องเอ้ยแม่น้องอนนท์ก็มาเห็นเดินน้องเตี้ยเนาะ ตั้งแต่เพิ่นซื้อพี่น้องเห็นแต่ในคลิปเนาะหั้นบ่ฮู้ว่าอยู่จุดใด ตอนนั้นมาเฮือนน้องน้องโมหั้นก็เห็นอยู่พี่น้องตอนบ่คิดหากบ่ได้คิดว่าเป็นเดินน้องเตี้ย แต่เรามาอยู่ใกล้เอื้อยโมเนาะ มาอยู่ใกล้เอื้อยโมบัดนี้ อยู่ใกล้กันเฮือนคือกันอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย ครบบ่ครบบ่สาวนับเบิ่งเด้ ครบอยู่แม่นบ่
โดย
ครบอยู่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคือดีอยู่เจเชาแท้นี่คือย่านแท้นี่บ่อายบ่อายอ้ายเพิ่นบ่ หึ <laughs> อายหยังเพิ่นมาส่งเสาให้น่ะ บ่อายดอกเพิ่นมาส่งเสาให้ อ่าแล้วแล้วเด้หั่นน่ะลงแล้วแล้ว แล้วแล้วบ่แสนเอ้ยแล้วแล้วได้ อ่า อืม น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นอ่านว่าแนวใดอีล่ะ รถเพิ่นนะ เพิ่นอ่านว่าแนวใดก็
ร้อยไปเนาะพี่น้องเนาะ
อ่านให้เบิ่งดีกว่า
พี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยได้ได้บ่เซน
เนาะ เฮ็ดสำลับอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดยจ่ายเงินเพิ่นได้บัดเนาะ
อ่าจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าโธ่ทำไม่ดีพี่น้องเอ้ย
มาเดี๋ยวข้อยจับกล้องให้
เนาะ เดี๋ยวบิลนำเพิ่นก่อนเนาะ
เบิดเท่าไหร่เนาะ มามีอยู่อีล่ะ
พี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งอยู่ มันครบอยู่บ่เงินเพิ่น <laughs> ผู้ไปยืนนำบ่เซนบ่ไป
ได้เงินงามหน่อย
ในเงินห้าม <laughs>
ได้เงินงามแล้วน้องเตี้ยเนาะ เจ็ดพันสองร้อย
แม่น
อ่าเจ็ดพันสองร้อยบาทพี่น้องเนาะ
เจ็ดพันสองร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นเงินบาทเนาะ
เป็นเงินบาทเลย เจ็ดพันสองร้อย ถือต้นหนึ่งเท่าไหรก็เขียนนะ ต้นหนึ่งหกบ่
แม่น
ต้นหนึ่งต้นหนึ่งหกร้อยบาทเนาะ อันนี้เขาแบบเป็นเป็นเม็ดเป็นบ่อะไรเป็นเม็ดเป็นบ่
บ่ครับทลายก็ไหลเป็นต้นเลยแบบ
ได้เป็นต้น
อ๋อ
โอ
อยากได้จักเม็ดเราก็เว้าราคาให้เลย
้
อ๋อโดยโดย
โดยโดย
เอาอีละถือไว้ก่อนตัวนี้เจ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด สอง สองร้อย เป็นเงินกีบก็ได้ครับวันนี้ครับโดย เอาเงินกีบก็ได้
มีมีเงินบาทกะ
แต่บ่มีเงินน้อยบ่ซะ
เอ่อ เท่าไรก็คำเป็นว่าสองร้อย
เท่าไหร่ให้กันหกศูนย์ก็ได้ หกหกศูนย์
อืมหกหกศูนย์ จ่ายเป็นเงินกีบก็ได้สองร้อยอืม
โดยโดย เดี๋ยวสิจ่าย <laughs> เดี๋ยวจะเอาเงินกีบให้เพิ่น
เพิ่นบ่มีเงินทอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
จะเอาไปห้าร้อยบ่
โดย
อืม
เดี๋ยวสิ เอาเอาให้เพิ่น
น้องเตี้ยเฮ็ดคือย่านแท้อีล่ะหึ <laughs> เฮ็ดคือย่านแท้ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะว้าวเด้อเอาผ้าเอาพลพี่น้องเอ้ยพู้ ช่วงสิตกอยู่
เอา เท่าไรก็เป็น
แสนแสนสามสิบสองแสนสาม
แสนสามสิบเนาะ แสนสามสิบพัน
แสนสามสิบ
แสนสามสิบพันบ่แสนสินั่นว่าผมก็เงินน้อยอีกนะ ครบอยู่บ่นี่เนาะสามสิบนี่
มี มีบ่
ตัวนี้ อ่า ตัวได้ อ่ะตัวนี้ แสนหนึ่งเนาะ ได้แสนสิบอืมสองสี่หกแปดสิบ เอาไปก่อนก็ได้
จน ฮอดบ่
<laughs> ครบบ่
<laughs>
สิบ อ่า
พอดีเลยพี่จ๊ะ
ดีเลย
พอดีเลย
ครบเนาะโอเคโอเคขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
เลย
มีอะไรโทรหา
<laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพื่ออันเสียงรถเราออกแต่นี่นี่ก็พูดหนึ่งเลย <laughs> เสียงตุ่มๆมาเลยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะ <laughs> เอาเนาะ
ป้าไปอยู่ไงหิมผู้
มา เดี๋ยวนั่งถ่ายนี่ก็ได้เดี๋ยวรถมันออกก่อนเนาะ
อ่ะ พี่ก็ได้บ่ อ่ะเนาะให้รถเพิ่นออกก่อน
อืม โดยโดย
อืม
อ่า
ให้รถเพิ่นออกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเค
เสียงรถ อ้า อืมออกได้บ่ล่ะบัดนี้เนาะ เขาไล่ออกบ่ได้ไม่ใช่ <laughs> เอาเอาเดินทางปลอดภัยเด้อขอบมุกขอบใจละลาย <laughs> วัยรุ่นขมัดขะแมนโอ้ย
อุ้ย เอาเงินนี่เนาะ
บ่แสนได้ยินเสียงรถพออยากเล่น
<laughs>
<laughs> เอ้ยเนาะ
เอาเนาะเบิ่งเป็นอยู่บ่
มึงเป็นอยู่บ่
ฮะ
หืม
เบิ่งเป็นอยู่บ่ อ่าพี่น้องเนาะ เอา อ่า ยังเงินอยู่ห้าร้อยบาทบัดนี้พี่น้องเนาะ
เลย
อ่าสิเอาให้น้องเตี้ยเลยพี่น้องเนาะห้าร้อย
บ่แม่นบ่แม่นว่ายังห้าร้อยหรอกยังอยู่สามร้อย
ฮะ ยังอยู่สามร้อยเนาะ
เออแม่นเพราะว่าบ่แสนจกออกมาเด้
เพราะว่าเงินกะ เพิ่นฝากมา เหลือไว้อยู่พี่น้องเนาะ
โดย
ก็สิเอาเงินให้ทางน้องเตี้ยเพิ่นเลยเด้ออีหล่าเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ยห้าร้อยบาทเด้อเออบินว่าเก็บไว้คือเก่า
อ่า
<laughs> เอาเอาไว้ซื้อ อ่าซื้อน้ำซื้อในกินได้เด้ออีหล่าเด้อ
อ่า
อ่า
ยัง ยังอยู่สามร้อยนะถ้าว่าเพิ่นทอนกันเนาะ
มีสามร้อย อ่า
อ่าบ่แสนจ่ายให้เจ้าก็ได้ติปขนมเลยโอ้ <laughs> ได้ห้าร้อยเต็มเลย
โดย เอาไว้ซื้อกินเลยเด้ออีหล่าเด้อเอาไว้ซื้อไปซื้อไข่
<laughs> เลย
ซื้อมีเจ้าอยากกันแล้ว
เอ่ออันเจ้าอยากหั้นเด้อีหล่ะ
อ่า อ่าเพิ่นเพิ่นบ่ให้เก็บได้เด้อ
เพิ่นให้ซื้อกิน
ให้ซื้อกินเออแต่ว่ามาอีว่าเฮาบ่มีเงินซื้อไข่กับซื้อมีอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> เด้อ ไปซื้อกินเด้อ
ได้หลายเติบได้หลายเอ้ยฮะ
เออ เป็นเงินของของไอ้บุตรเนาะแต่ว่าทางพระอาจารย์เพิ่นฝากมาให้เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ผ่านทางพระอาจารย์อีกทีนึง เด้อมีเฮ็ดจังไดบัดนี้ได้เสาแล้วเฮ็ดจังได
ขอบคุณขอบคุณ
เออนี่
อ้ายวุฒิที่ซื้อเสาให้น้องเตี้ย
โดย
ให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็ง ให้อายุมั่นขวัญยืน ให้ร่ำให้รวย สาธุ
อ่าถูกเนาะ
สาธุเนาะ
อ่าดีใจบ่อีล่ะ
โดย
หากคือย่านแท้เจ้า คือเฮ็ดแบบย้านคือย้านแท้บ่เออ <laughs>
อ๋อเห็นคนหลายหลายย่านนะ มันฮ้อนโพดเนาะน้องเตี้ยเนาะ
หรือว่าร้อนมันเป็นนำอากาศบ่อากาศร้อนบ่
อ่า บัดนี้ บัดนี้ได้ทั้งได้เสาทางล่างแล้วได้เสาทางล่างแล้ว
โดย
เจ้าหาทางเทิงบัดนี้
โดย
<laughs>
<laughs> หาชั้นบ่ อ่าพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าเพิ่นมาส่งเสาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะงาม
โดย
มักอยู่บ่อีล่ะมักบ่
โดย
มักอยู่เนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยงามงามเนาะ อ่าสิบสองเสานับเบิ่งอยู่หั่นนับเบิ่งอยู่หั่นช่วยนับนับครูอยู่บ่นี่ นับครูบ่ นับดู
ครบ
ครบบ่
ครบบ่ ครบบ่เลยเนาะอ่าครบบ่ก็ถือว่า
บ่ครบแล้วทวงเพิ่นไหน <laughs> โดย
โอเคพี่น้องเนาะเสานี่หน้าสิบห้าเนาะ อ่าเมตรสองเมตรห้าสิบพี่น้องเอ้ย
โดย
เสา สิบ เสาสิบสองต้น
เสาอันนี้บัดบัดทาสีเราก็สิเอาสีบัว
หน้าสิบห้า อ่าฮะ
เสาอัน
ถ้าถ้าเสาถ้าสีบัวอีก
โดย
ถ้าสีชมพูต้องเลย
โดย
อ๋อโธ่เนาะคือว่าผู้สาวดีแล้วอันนี้เนาะ
<laughs>
เทิงๆน่าจะสีแดง
จะเอาสีแดง
<laughs>
<laughs> เพิ่นเห็นแบบเพื่อนเด้ว่าซั่นเลย
โดยโดย
นี่เด้แบบเพื่อนเจ้าอะ
อืมเนาะ เสาหน้าสิบ เสา อ่าหน้าเท่าไรก็หน้าสิบห้าเนาะ
โดย
เสาสิบสองต้นหน้าสิบห้า ยาวสองเมตรห้าสิบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า ส่งมอบให้ทางน้องเตี้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดจังไดล่ะยืน
โดย
ถ่ายรูปก่อนบ่ไปถ่ายรูปไป
เอายืนฟังฟังพุ่นก็ได้ อ่าเอา
อยากเห็นเสาเนาะ
โดย
ฟังนี่บ่
อ่า ยืนฟังนั่นก็ได้
เห็นบ่
โอเค
โอเค
เอาหนึ่งสองสาม
เห็นบ่บ่ได้ไกลบ่
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะหนึ่งสองสามโอเค เนาะ ได้แล้ว
โอเคบัดนี้เฮ็ดได้เฮาบัดนี้กลับบัดนี้เนาะ
กลับแล้วฮ้อนเนาะ
เออมีคนมาลักเอาแต่ว่าเนาะลักบัดนี้
<laughs>
<laughs> มานอนเฝ้าบ่บ่แดงนี่ฮะ มานอนเฝ้าบ่ <laughs> ยังบ่ได้เลย
เนี่ย
ลองลองมึงใหม่มึงดูอ่ะติงอยู่บ่
แค่แค่นี้มันยังบ่ปีนนะเฮานะ
เอ อโดยโดยโดยไปใช่ไปล่ะไปบัดนี้มุ้ยผู้ใดมาลักเอาเฮาดอกเนาะว่าหยอกเจ้าซื่อพี่น้องเอ้ยเนาะเสาบักใหญ่ปานนี้โอ้ย
ผู้กองขี้ห้าเราก็เก็บไปเก็บมาจนได้กองบักใหญ่
เดี๋ยวออกไปตู้ไปบัดนี้ไป ออกไปตู้ไป ก็ซื้อทำพ่อแล้วเนาะ
โดยซื้อซ้ำเงิน
อ่าซื้อทำเงินนั่นแหละเด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะพอดี เจ็ดพันสองร้อย บาทเนาะ อ่าค่าเช่าพี่น้องเอ้ย เจ็ดพันสองร้อย บาทมาฮอดมาถึงบ้านน้องเตี้ยเป็นที่เรียบร้อย มีแต่ว่าเฮาพากันกลับแล้วบัดนี้เนาะมื้อใหม่เฮาจัง
โดย
อ่าจังเข้ามาออกมาเยี่ยมมายามเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น โดย
ก็เอาดีใจนำน้องเตี้ยเพิ่นนั่นแหละบาดนี้เนาะ
พอเพิ่น
เสาใหม่ที่จะมามือ
เห็น เห็นเสาเรือนเสาซานได้ สามัยนี่ยังบ่ฮู้เด้อบ่าวยังบ่าวมีแต่งบตัวนี้ บ่มีแต่งบเสาเสาเสาดิน
<laughs>
เสาไม้ให้เจ้าบ่อยู่มาบอกอยู่ให้เจ้าไปหาตัดเอาอยู่ป่าพู้ อะไรบ่
ตัดบ่ได้
เอ
อาศัยแต่ไม้เพิ่น
อ เออเอาไว้หยอดทางน้องเพิ่นดอกพี่น้องเนาะ
เลย
อ่าแต่ว่าท่านใดที่ว่าอยากร่วมอ่าสมทบเนาะสร้างเรือนชานของทางน้องเตี้ยให้น้องเพิ่นเนาะอ่าเป็นเด็กน้อยที่ขยันและก็ฉลาดพี่น้องเนาะในการทำการเรียนทางน้องเพิ่นก็ตั้งอกตั้งใจเรียนเนาะรถยานพาหนะเพิ่นก็ทาง อ่าอ้ายสตีฟเนาะแล้วก็เฮียมังกรพี่น้องเอ้ยอ่าเอื้อยทางเอื้อยอ่าอาโซฟาเนาะ อ่ายังจื่อเพิ่นได้อยู่พี่น้องเนาะเพิ่นได้ช่วยเรื่องรถยานพาหนะให้ไปมาสะดวกสบายอ่าขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้องเนาะเรื่องเดินเรื่องที่เรื่องทางนี่ก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้เราก็เริ่มต้นจากเสาบัดนี้ท่านใดที่ว่า
โดย โดย อืมโดย
อ่าอยาก อ่าช่วยเนาะอ่าเครื่องของวัตถุอ่าแบบ เป็นสิ่งของที่ก็ได้พี่น้องเนาะแบบเป็นอย่างเป็นอย่างไปที่ก็ได้เนาะสมทบกันเข้ามาพี่น้องเอ้ยผู้ละเล็กผู้ละน้อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาสำหรับมื้อนี้เฮ็ดจังไดน้องเตี้ย
โดย โดย
สวัสด
สบายีดีเด้อเนาะเอาลำลาได้เด้อพี่น้องเด้อทางบ่แซงกันเนาะสิได้ขอตัวลากลับแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีโดย โด ย โดย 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 สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โด ย
โดย
<laughs> อ้ายบัดนี้
อยากเมื่อเท่าใด
อยากเมื่อรถใดบ่
อยากเมื่อนะ
แม่น
อ้า
<laughs>
เมื่อ
โด
อ้าว
ป้าสวนมันเด้
โอ
เออไป้จะเมื่อกันนะบ่กะ
ไปซะเมื่อพร้อมกันเนาะ
เนี่ยเด้อเด้อ
เสียหญ้าสวนมันเพิ่นยังบ่แล้ว
โดย อืมหามาก็ได้กองขี้ห้าบักไงพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เอาซะพี่น้องเอ้ย
ได้ช่องก็ชอบคนได้น่ะ
ต้องหาได้ชองกระสอบผู้พอดีไว้อ้อยไผ่เด้อ ทางเฮาก็สิพากันเดินทางกลับแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ก็ดีใจนำน้องเตี้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะได้เสาแล้ว
อันอัน
เอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะลำลาไปแล้วเนาะ โดยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
งาน
เพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องปาดุงเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย